อ่ะกราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของบ่าวโตดเด้อพี่น้องวันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเชโนคือเก่าพี่น้องบ่าวโตดเชโน Channel เนาะ อ่ะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศพี่น้อง เข้ามารับชมคลิปบ่าวโตดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเนาะ แม่ๆเพิ่นก็ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง แน่ได้ได้เริ่มงานเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เริ่มจัดพิธีเลย ได้เริ่มจัดพิธีขึ้นบ้านแล้วเนาะ อืมหลานเพิ่นพี่น้องอ้าโตเสร็จเพิ่นเพิ่นนอนนี่เนาะเมื่อคืนนี่ เพิ่นนอนเต้นเลยพี่น้อง โอ้ลูกเพิ่นเนาะ หลับอยู่นี่ คุณพ่อเพิ่น
งามอยู่บ่แบบนี้
อ๋อเฮ็ดหยังไม่เบียงนี่
แม่ เน็บอันนี้แหละคันมักเบ้งดอกไม้นี่แหละเจ๊
อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซีหน่อยเบียง
อ่าสบายดีพี่น้อง
อืมเฮ็ดคำมักเบงบ่
แม่แหละเน็บดอกไม้
อืม
เน็บคันมักเบ่งแหละ
เฮ็ดคำมักเบงเนาะ
แม่แหละ
เฮ็ดงานแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบใดนี่เตยได้ใส่ใส่ใส่เตยซะ
ใส่นี่นี่แหละ
ใส่ไปได้ฮะ
อย่าและเลยอย่าเอาไปอันนั้นอยู่ในก็ได้
อืม เริ่มตั้งแต่จักโมงนี่
หรือว่าสีเอา มัดต่างหาก
โอ
ตื่นแต่สามโมงครึ่งพู้นแหละ
้
สี่โมง
ตื่นตั้งแต่จักโมงนี่สามโมงสี่โมงพู้
แม่นแหละสามโมงครึ่ง
โอ้คือตื่นดึกแท้
เน็บกับแม่ซีผมนะ
โอ้ เน็บคำมักเบงเลยพี่น้อง อืม งามเนาะแบบนี้เนาะ
งามอยู่บ่ลูกอย่ายันว่าบ่งามแล้วเอาออกก็ได้
<laughs>
งามบ่จะว่า
งามอยู่ได้ไหมเบียง
ยันว่าบ่งามเลยแม่สิ
อ่ะแม่ทักทายสบายดี เอฟ ซี นี่แม่
อ่ะสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้ออันขึ้นเฮือนทางลี่ได้มื้อนี้ได้
คือเฮือนสร้างดีเนาะ
แต่เช้าแล้วมื้อนี้พากันลุกเนาะ
พากันลูกแต่เช้าพี่น้องซอยกันเนาะ
แม่นอะไร
การมีหยังแม่การกะเกมการกินเนี่ยมีหยังแหน่
นี่นะอันนี้ไข่
นี่ไข่มีข้าวต้ม
อันนี้
อืม มีไข่มีข้าวต้มเด้อพี่น้อง
ผูกแขนแล้วนี่
เอาเลิศอ้วน
ไว้ผูกแขนเนาะแม่เนาะ
แม่เละ
ลูกหลานหลายพี่น้องไอ้คนละหน่วยคนละหน่วย
อืมละลายคนละหน่วยละหน่วย
นี่ก็บ้าอ้วน
อัน อาโกย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับปาลู
ปะค่ะ
นอนแท้เจ้าคืนนี่
นั่นมันอย่าง
นอนอยู่ไสนำหยา
เห็นบ่น้องควันเข่าเห็นเลย
ไม่รู้ นั่นอเมริกันกับนั่นอย่าง
เฮ้ยโทษ ไปเบิ่งดูควันเขา
ไอ้การกับนั่นอย่าง
ปีนใส่เป็นคว้าบ่ได้ตี
ลูกๆสั่งดีพี่น้อง อืม
พักกระถิ่นงามเลยเด้ค่ะ
เออ
เพิ่นได้ซอยกันพี่น้องสองแม่เพิ่นเนาะ
เลย
อืม เตยใส่ใส่ใส่แม่เตยน่ะ
เฮ้ยกับ
ป้ามาแล้ว
ป้าอยู่ในกูก็ได้อืมมันพอแล้ว
มันพอแล้วก็ป้า
อืม
ดอกเอาไว้อยู่ในตั้งอยู่ในก็ได้ลูกเอ้ยบ่เป็นหยัง
พอแล้วก็ป้าว่ะ อืม
อืม
นี่
อืมงามบ่จ้ะวะ
งามมาแล้ว
อย่าว่าบ่งาม
พอแล้วทำนี่พอแล้ว
<laughs> บ่งามนำตัวนี้แม่เบียงเอาเบิ่ง
อันนี้บ่ลูกเอาออก
มันออกบ่
มันอ้อมไปมันแนมบ่เห็นหยัง
เออมันบ่เห็นเหม็นความมันเออ
มามัดใส่เตยก็ได้เนาะ
ไปไปไปเออถ้ามันบ่งาม
อืม หรือถ้ามัดเป็นพูดเป็นพูดน่ะได้อยู่มัดกำๆใส่กันโลด
เออเฮ็ดเฮ็ดเป็นพูด
อันนี้มันบ่งามเลยได้บาทนี่มันนี่ครับต้องมาซบเตะนะตรงแก้ว
เออเอาออก เอาแต่ดอกดาวเรืองนี่จะงามเนาะ
เออเออเออแบบนี้แหละงามแม่เบียง
เออทะเลฮะ งามเลยได้บาทนี่
เอากระทามมึงได้ว่างามบ่
มันบ่งาม มันบ่งามก็
ต้องเบิ่งออก
เออแบบนี้งามนี่เออมัดเป็นพูดแม่เบียงบัดนี้
เออ
เอองามแบบนั้นน่ะ
นี่ก็งามแล้วแบบนี้
หายังกะจิมาก่อนเลย
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่งามก็เอาออกแล้วมัดเอาใหม่
นี่อะไรมันบ่งามแล้วออกแล้ว
เออ
อืม
มันบ่ได้งามได้
พี่
ไปดีครับเจ้า
เฮ็ดหยังน้อนี่
โอ้ยทางงาน
กะเกียมแล้วเอาแขกคนที่เอิ้นได้จะมาแล้วบ่จักโมง
เลยสาด
ยังรักหน่อยมา
จะเพิ่นมา เจ็ดโมงบ่ได้ขึ้นนี่
ปูทางใน
เออ
เจ็ดโมงเพิ่นได้ขึ้นเด้อพี่น้อง
ปูแล้วบ่มีศาสตร์ได้สิได้
เออ
คือบ่ปูสาดทางใน
บ่ปูบ่ศาสตร์
พ่อคนนะแล้ว เดี๋ยวย้ายมากกว่านะ
อืม อ่าพี่น้องด้านในบ้านสังดีก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นได้มีการกะเกียมเลยเนาะ มีต้นพร้าวพี่น้อง แม่นบ่โอ้บ่แม่นเด้อพี่น้องแม่น มีต้นกล้วย มียอดอ้อยพี่น้อง แล้วก็มีไทรเนาะ
แม่กล้วยนะกล้วยตัวมันเป็นเครือนะ
แล้วก็มีข้าวพี่น้อง
โอ้ยปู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 อยู่ในปู
มีข้าวแล้วก็ขี้แกบเนาะ มีหวดพี่น้องตาม เสื้อถือของ โบราณนั่นแหละพี่น้องเพิ่นที่เคย ใช้มาเลยเนาะ โอ้กล้วยกล้วยบ่พ่อ
เอาไปนั่นเด้อไป งอไปไปย่อไปนั่นไม้เด้อ
อืม กล้วยก็เป็นเครือพี่น้อง
มาเลยนะเห็นบอกหัน
ไปย่อไปคู่แล้วก็
อ๋อ
กำลังนอนมันขึ้นไปแล้วโย่
ก็ ตื่นตั้งแต่ดึกๆพู้นเด้อพี่น้องทุกคนนะ ด้านนี้ยังบ่แล้วบ่นี่ยังบ่ได้แล้วง่ายบ่เปียง
แล้ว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 
สิใช้หยังใส่พายมงคุลนี่บ่
แล้วก็ที่มาหมัดอันนี้มาหมัด
บ่เอาผายมัดเอาแม่ซีอ่ะ มัดด้วย
คุณแม่เพิ่นน่ารักเลยซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง ก็เป็นมื้อที่มีความสุขเนาะ
แล้วมาก่อนแล้วมาว่ากัน
เป็นมื้อที่แสดงความยินดีนำช่างลี้พี่น้อง
นี่
ที่ ได้ขึ้นเฮือน ได้เป็น
เพื่อนใหม่ใส่เพชรดีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยบัตรนี่
มีครอบครัวเป็นตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่แห้งเลยบัตรนี่
ก็อยู่กับครอบครัว
กันมาแล้วแม่นเลย
เฮ็ดดีๆอีกยืนดี
อืม ดีใจนำอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ขึ้นเฮือน วันที่รอคอยก็ถือว่ามาฮอดแล้วเนาะ
แม่
ก็บ่ได้ขึ้นว่าสิได้ขึ้นนี่ก็เป็นเดือนเนาะถัดไปตลอดเนาะแม่เบียงเนาะ
โอ้ยนี่เด้เด้แม่นางนกนี่
เออ
หมักนะ
เออเออ
มาพี่เบิ้ง
เอาเอาให้มันซีหมัด
มาพี่ มันงามจังหน่อยเอา
เออ เอา
เออ มาพี่
อืม
สวยกันพี่น้อง
ยัง บุมี
กันข้าวบ่
อันจะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้อง มาอยู่บ้านพี่น้อง ก็ มาให้ช่างลี้เนาะให้เพิ่นเลี้ยงให้เพิ่นเผาเฮือนให้ ให้เพิ่นอยู่แถวนี้ อืม อ่ะพี่นางหนึ่งเฮาพี่น้อง
สบายดีจ้า
อ่ะวันที่รอคอยก็มาฮอดเนาะพี่นางเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย ก็แสดงความยินดีนำเพิ่นพี่น้อง ได้มีครอบครัวเป็นตัวเองแล้วเนาะวันนี้เนาะ อยู่นี่แหละบัดนี้ เป็นครอบ
ดีใจเห็นยังก็บ่ถึง
ดีใจพี่น้องเอ้ย
โอ้เด้อเช่นโทษโทษเท่าเท่า
บ่บ่ครบหมดแล้วค่ะ ครบหมดแล้ว
จะเป็นผักเด้อพี่น้อง ผักที่จะกิน อืม ผักก็แม่นหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด ก็มีผักกาดเด้อพี่น้อง ผักเสริมเนาะเสริมรวม เอาไว้กินกับลาบกับหยังอะไรพี่น้องลาบปลาพี่ช่างนั่นแหละ ที่อ้ายเพิ่น ทำการซอยไว้กับช่างลี้วานนี้แหละ
มาไข่ที่เต็มที่เขาเลยเนาะบ่าย
สบายดีลุงป้าเร็ว
โอ้ยบักอ้วนถึงไม่อ้วนเลยได้หมดเลย
กินยังไงกินไข่บ่
เรื่องมันเฮ็ดหยังกับมัน
กินไข่พี่น้อง
เอากินหนึ่งกันสิ
ต้มปลาพี่น้องเลย
มีสองอันนะ
ต้มปลายามเช้าเนาะ
รถสีแดงๆนะ
อ้าวพี่น้องเริ่มแล้วเลยเนาะวันนี้เนาะ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ก็มีไข่
นม
ใส่ถ้วยบ่แม่นเบียงเฮาว่าบ่ยายเอาบ่
บ่ไข่ก็ยายเอายายมันงาม
ยายเอาบ่ ยายเอาเนาะอืม
เออยายยายไว้นั่นแหละ
เอายายก็ยาย
เออมันงาม
เนี่ยได้งามเลย
ไม่ย่าง
หาหยังล่ะฮะ
อยากได้เพียงอันนะ
มันอยากได้หยัง
หือ
มันอยากได้นมบ่
ตอนถึงความมือไปเลย
งามแต่น้อยไข่นะ
อืม
งามกว่า
ลูกก็ลอยอยู่
เอาน้ำมันนะมานะแม่
แล้วเลยพี่น้องไปเนาะ
น้ำชื่อว่านนี่ฮะน้ำเคี้ยวน้ำยังฮะ เอามาเลย
ทงดำนะ ไม่ใช่เลยทงดำกิน
น้ำจอ
เราป่องหนึ่ง
ก็ ตามพิธีเนาะแม่เบียงเนาะก็มีขนมมีไข่
เออ แม่นแหละ มีขนมมีไข่มีเหล้าแน่
มีนมพี่น้อง มีเหล้าเนาะ
เราก็ไข่หน่วย
ก็มีนมแลคตาซอย
อันนี้ก็เอาไว้ผูกแขนเลยเนาะ
แม่น
ผูกแขนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้นี้ก็อยากกินก่อนนะอ่ะไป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 กินเด็กกระซอยอย่าไปเลย
แขนนำ
ไปเลยลูก
อืม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปว่าตัวก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ปาโท อ่ามาหอนี่
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องนะ
เมซี่ก็สิได้ขอลาแล้วบัดนี้ค่ะ
แม่นแหละขอลาน้ำลูกคือกันเด้อแม่ก็ได้
เอาลูกเด้อบัดนี้เด้อพบกันใหม่ในข้างหน้าเด้อ
อาโชคดีเด้อ
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด
เอาดีเอาน้ำมาก่อนเด้อ
แม่นแหละ
เซโนหน่อยพี่น้องนะ แล้วก็บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยมาถ่ายหน้างานในเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะ
แม่นแหละขอฝากความคิดฮอดคิดถึงกับ
ตอนห้าโมง
เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
หกโมง อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
ติดตามรับชม
ให้นก